สวัสดี你好，大家好，欢迎你们来到这儿活动。这个是是在我们在泰国曼谷。那现在我们在这儿品牌，这个是 Changan 品牌。สำหรับในวันนี้นะคะ กลับเข้าสู่โหมดภาษาไทยแล้วกันเนาะนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับในงานนี้เรายังคงมาอยู่กันภายในงานของ Motor Expo ค่ะ แล้วก็สำหรับในโอกาสนี้ได้มาอยู่กันที่บูธของ Changan ค่ะ แล้วก็ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้บริหารด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแหมเมื่อสักครู่นี้แอบเล่นมุกไปนิดนึงนะคะ เราได้มาอยู่กันกับแบรนด์ Changan ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ต้องบอกว่าคือเพิ่งเปิดตัวไปเลยสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับแบรนด์ Changan ในวันนี้เรามีเป็นคอนเซปต์อะไรมาให้ทุกท่านได้รู้จักกันคะ
ครับสำหรับ Changan ก็มีคอนเซปต์ว่า Touch the Future นะครับ
อื
ก็คือแบรนด์ของเราเนี่ยพร้อมที่จะพาทุกท่านนะครับไปสู่อนาคตแห่งยานยนต์ด้วยกัน
ม ว้าว เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะไปอนาคตด้วยกันกับทาง Changan วันนี้มีรถกี่โมเดลด้วยกันคะภายในงาน
ครับสำหรับวันนี้เรามีการเปิดตัวแล้วก็เปิดราคานะครับของแบรนด์
อืม ค่ะ
Deepal นะครับเป็นแบรนด์หนึ่งของ Changan
ว้าว ค่ะ
ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ว้าว และสำหรับราคาเป็นยังไงกันบ้างคะ
ครับวันนี้เรามีเปิดตัวสอง สองรุ่นนะครับก็คือรุ่นที่อยู่ข้างหลังนี้ก็คือ
อืม
เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับด้วยราคา
ค่ะ
หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็รุ่น
ค่ะ
แอล ศูนย์ เจ็ด ซึ่งเป็นแบบเก๋งนะครับ
อืม ค่ะ
สีขาวทางด้านนู้นเนี่ยที่ราคา
อ่า
หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ว้าวซึ่งคือต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับตัวราคาเนี่ย เราเพิ่งเปิดราคากันมาเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะนี่เลยนะคะสำหรับตัวคันสีขาวนะคะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราจะแอบไปดูกันนะคะ เพิ่งเปิดราคามาสดๆร้อนๆสำหรับทุกๆท่านที่มาร่วมชมงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้กันนั่นเอง นี่เลยอันนี้คืออีกคันหนึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
นี่สำหรับฝั่งตรงด้านนี้สวยงามมากๆ ขออนุญาตนะคะให้พูดถึงรถ Changan หรือว่า Deepal ของเราตรงด้านนี้คร่าวๆหน่อยแล้วกันค่ะ
ครับสำหรับ Deepal เองเนี่ยก็เป็นแบรนด์ใหม่แบรนด์หนึ่งของ Changan นะครับเน้นในเรื่องของรถพลังงานใหม่นะครับที่นำเข้ามาในประเทศไทยตอนนี้ก็มีอยู่สองรุ่นนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับโดยรุ่นที่เป็นเก๋งเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่มี ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับแล้วก็มีพละกำลังสองร้อยห้าสิบแปดแรงม้านะครับแล้วก็พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ฟังก์ชัน
อืม
Intelligent มากมายครับ
ว้าว คือต้องบอกว่าหล่อทั้งภายนอก แล้วก็สวยงามทั้งภายใน ว้าว ครบครันมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่สนใจเรียนเชิญกันได้เลยนะคะ อันนี้ต้องขออนุญาตเรียนถามอีกก็คือเราเนี่ยเปิดให้จองแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆเราเปิดให้จองสิทธิ์มาประมาณสองวันแล้วนะครับจนถึงวันนี้ก็มีมีผู้สนใจนะครับให้ให้ความสนับสนุนจองสิทธิ์จองเนี่ยมากกว่า
อ่า ค่ะ
หกพัน ราย
ว้า
นะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่สนใจค่ะจับจองกันได้เลยตอนนี้
ได้เลยครับ
เปิดให้จองแล้วนะคะทั้งสองรุ่นก็เรียนเชิญนะคะมาจับจองกันได้ภายในงานของ Motor Expo สองพันยี่สิบสาม กับบูธของ Changan นั่นเองค่ะนะ好的，你们现在如果你们在看看我们在听我们可以来欢迎这儿活动。เพราะฉะนั้นใครที่อยู่กันภายในงานนี้เชิญชวนนะคะมากันได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ